เพิ่งนึกได้ว่ายังไม่ได้พาลูกกินข้าวเลยว่ะ ข้างนอกมันก็ร้อนด้วยแหละ เที่ยวไม่ไหวละ แวะแวะดีกว่า วันนี้ฝากท้องไว้กับร้านเฮือนหลวงพระบาง ดูข้าวตะมุตะมิมาเป็นดอกไม้เลยจ้ะ อีผัดผักนี้ก็อร่อยมาก แต่จำไม่ได้หรอกว่ามันชื่อผักอะไร แล้วปลาส้มทอดนี่ต้องสั่งนะ recommend เมนู ร้านอาหารวิวก็ดีนะ ติดริมชายโขงเลย พอกินข้าวเสร็จแล้วพี่ไกด์นางก็กลัวว่าพวกเราจะเที่ยวไม่คุ้ม นางก็พาเราขับรถขึ้นภูเขาไปไหว้พระที่วัด และไฮไลท์ของวัดนี้คือ ไม่ใช่อันนี้นะ เป็นอันนี้ค่ะ
นุชมีผักบุ้งไหมไม่มีก็ไปซื้อตรงนู้นได้นะขายอยู่
นุชซื้อหลาย ๆ กำหน่อยนะ ช่วงนี้ฝนตกไม่ค่อยมีใครมาเลย
หิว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 เออเอาทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย ขอนั่งดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ็งมาข้างนอกได้ไงเนี่ย
ここには死んでいるはるかの石像があります。
ผลจากการเที่ยวหนักหน่วงตั้งแต่ตี 4ที่ถึงเชียงคาน พี่ฮาก็หมดสภาพ
そしてここはタイティ川で
ห้องแบบวิวดีมาก
くるくる流れが。
เปิดออกมานี่คือเห็นแม่น้ำ
そうだね。
สุดลูกหูลูกตาค่ะใช้คำนี้
すごいね。
ไอ้น้องยูมันก็บอกให้ดู แม่ดูสิเนี่ยน้ำเนี่ยมันไหลแล้วมันเป็นแบบกลมๆ เป็นเกลียวหากันด้วยนะ เออจริงว่ะ